แมสปิดบังใบหน้า
เออ
เอ๊ะแต่มันก็เห็นหน้าดูรูปพรรณสันฐานมันก็ค่อนข้างชัดนะคุณผู้ชมนะ
อืม
อยู่ในบริษัทของคนจีน
ครับ
แล้วสังเกตไหมมีปืนมาด้วย
อา
เออ ถือปืน
ถูกไหมนี่ซอยรัชดาภิเษกยี่สิบสี่นะใจกลางเมืองเลยนะครับคุณผู้ชมฮะบุกเข้ามาล็อกปิดประตูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบเก้าตุลาคมนะครับใช้ปืนบอกนักธุรกิจชาวจีนสองคนนะแต่เขาพูดคุยกันเป็นภาษาจีน
โอ้โฮ อา
แต่ถ้ามีภาษาจีนจะให้อาช่วยแปลให้หน่อย
ไล่เลย ไล่เลย
อ่าถูกฮะ
อืม อืม ไม่ไล่
อ๋อไม่ได้ไม่ได้เหรอ
<chuckles>
คือห้าคนเนี่ยเขาตามข่าวนะ
ครับ
น่าจะเป็นคนไทยสองเมียนมาสามแต่ตอนที่เห็นภาพเนี่ยมีแค่สี่คนนะครับ
ใช่ๆ
รีดบอกว่าเอาเงินมาก่อนเลยสามล้านสองแสนบาทแต่ทีนี้เนี่ยคุณคุณผู้ชมฮะจากเอาเงินเสร็จสับปั๊บอุ้มต่ออุ้มขึ้นรถเอาไปไหนเอาไปนครนายก
อืม ค่ะ
อ๋อ
พอไปนครนายกบอกขออีกได้ไหมยี่สิบล้าน
โอ้โฮ
โอ้โฮ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะบอกขออีกยี่สิบล้านแต่ผู้เสียหายที่เป็นคนจีนสองคนบอกไม่มีไม่มีให้
เออ ครับ
อ้าวถ้าไม่มีมีอยู่เท่าไหร่เขาก็เลยไปหยิบยืมเพื่อนกับญาติๆมาโอนมาให้ประมาณเก้าล้าน
โอ้โฮไม่น้อยนะ
ก็ต้องยอมเสียเก้าล้านไปรวมแล้วเนี่ยสิบสองล้านพอได้สิบสองล้านเสร็จสับปั๊บมันยึดมือถือเลย
ครับ เออ
โจรยึดมือถือทำลายซิมการ์ดแล้วก็ที่สำคัญก็คือเอาตัวจากนครนายกมาปล่อยอยู่แถวแถวนวมินทร์
อ๋อ
อืม
รอดมาได้เขาก็เลยไปเอาวงจรปิดในบริษัทเขาเข้าไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจก็เลยเค้นถามเลยเพราะว่าตอนถ้าเราดูจากคลิปตอนแรก
ครับ เออๆ
รู้จักกันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เออ
ขัดแย้งอะไรกันไหมเขายืนยันว่าไม่รู้จักครับ
เออ
ไปก็คือที่ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักสักคนเลยครับบังคับขึ้นรถแล้วก็ขับไปนครนายกนะครับ ออยู่ในป่าก็คือที่เหมือนไปรีดไถขู่ เอาเงินยืมเงิน จากเพื่อนมาก็รวบรวมประมาณได้ สองแสนเจ็ดหมื่นกว่า ยู เอส นะครับโอนให้คนร้ายแล้วก็คนร้ายก็ อ้างไปนี่นู่นบอกว่าก็คือที่พาพวกเขากลับกรุงเทพ
อันนี้เป็นล่ามพูดนะเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ถ้าสองคนก็พูดไทยไม่ได้ต้องให้ล่ามพูด
ค่ะ
อืม
แทนทีนี้เอาอย่างนี้ละกันสืบต่อ
อา
เออ
ส่งนักข่าวไปดูบริษัทเขาซิว่าเป็นยังไงบ้างนี่ลงดูไปเสร็จสับปั๊บชาวบ้านมาว่าไงรู้ไหม
เออๆ ว่าไง?
ยังไง?
ก็คือว่าเปิดบริษัทมาแต่ว่าเหมือนจะไม่มีบริษัทอะคือเปิดมาแล้วไม่มีเห็นพนักงงพนักงาน
อ
มีมีแค่
เลยได้แต่นี่นี่นี่
สองคนน่ะเหรอ?
า
ก็เป็นอย่างเงี้ยมีแต่คนจีนเข้าเข้าออกออกไม่สูงสิงกับใครอะไรยังไง
อ
เอือ
เอ๊หรือที่ถูกอุ้มไปเนี่ยขัดแย้งธุรกิจหรือเปล่านะครับ
ม
คนเข้าออกแทบไม่มีนะ จะเห็นเข้าอยู่สองคน ถ้าเป็นอย่างนั้นพี่ก็ต้องรู้จักกัน เพราะว่าถ้าเขานั่งอยู่เนี่ยเขาต้องเปิดประตูเข้ามา ไม่มีทางที่ที่คนไม่รู้จักจะเข้ามาหาเขาเลย ไม่มีทาง ต้องเป็นคนที่รู้จักกับเขาหรือติดต่อกัน
คนต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่มันทำธุรกิจน่ารักกันไหม ทำไมส่ายหน้าคืออะไร
ก็ไม่น่ารักไง ก็ต้องใส่หน้าไง
ทีนี้คุณผู้ชมฮะ ไปถามตำรวจตำรวจไปสืบมาว่าบริษัทที่คนจีนมาเปิดเนี่ยก็คือทำหน้าที่เป็นนายหน้าหาที่พักให้กับคนจีน
ครับ อืม
แล้วเปิดถูกกฎหมายด้วย
อืม
เออแต่ทีนี้พอบอกเปิดถูกกฎหมายเนี่ยคุณผู้ชมครับเบื้องต้นนะถ้าไปฟังนะเขาบอกว่ากลุ่มคนร้ายถามหาไมเคิล
อืม อืม
อืม
ไมเคิลคือเพื่อนของผู้เสียหาย
ไมเคิล
ค่ะ
เออทีนี้มันก็เลยเป็นเชื่อมโยงอะไรหลายๆอย่างนะเอาฟังตำรวจเขาเล่าว่ามันน่าจะสันนิษฐานว่าเป็นมูลเหตุในการอุ้มเนี่ยเกิดจากอะไรครับ
ครับ
สงสัยแฟนเก่าเขา ครับ มีการติดต่อเกี่ยวเรื่องแลกเงิน ซึ่งพอแลกมาแล้ว มันก็ประกอบกับ ไอ้พวกนี้มาพอดีมีน่าจะ น่าจะมีมีนะเพราะมีการติดต่อกันอยู่นะเป็นแฟนเก่าและมีลูกด้วยกันด้วย
อ้าวทีนี้แหละคุณผู้ชมครับก็เลยถามว่าเขาสงสัยว่ายังไงรู้ไหม
อืม
อ่า
ค่ะ
ฝีมือภรรยาเก่าหรือเปล่า
อ๋อ
อันนี้ทางกลุ่มผู้เสียหายกับตำรวจตอนนี้กำลังเชื่อมโยงไปว่าเอ๊ะสงสัยภรรยาเก่าที่มี
เออ
อืมคือทุกๆเรื่องไม่ตัดอะเนาะ
ปัญหากันมาก่อนหรือเปล่า อ่านะ
ค่ะ
อืม
ฮะ
อืม